สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูวิธีการเกรดสีวีดีโอวิวแบบง่ายๆนะครับใน Premiere Pro CC สองพันสิบห้า ซึ่งไอสถานการณ์แบบเนี้ยก็น่าจะเป็นอะไรที่เจอกันบ่อยนะครับ แบบเราออกไปถ่ายวิดีโอแล้วก็แบบมันก็มีติดท้องฟ้ามาด้วย แล้วก็ถ่ายวิวไปนะครับ แล้วก็อุตส่าห์ออกไปถ่ายช่วงเย็น แต่ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยท้องฟ้าก็ไม่เป็นอย่างที่ต้องการนะครับ ปรากฏว่าแทนที่มันจะเป็นพระอาทิตย์ตกดินแบบสีสวยๆ มีสีส้มสีชมพูอะไรอย่างนี้ ก็กลับเป็นเหมือนเป็นฟ้าหม่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นแบบว่าฝนตกหรือครึ้มๆอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะอยากมาแบบเปลี่ยนปรับสีท้องฟ้าให้มันดูน่าสนใจขึ้น หรือว่าอาจจะสีสันมากขึ้นนิดนึงนะครับ ไม่ใช่แบบจืดๆชืดๆนะครับ ซึ่งจริงๆใน Premiere Pro เนี่ยก็ทำไม่ยากเลย โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวคลิปตัวอย่างที่จะใช้วันนี้ก็จะเป็นคลิปวิวอันนี้นะครับ ซึ่งผมก็ดึงเข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่แท็บ Color นะครับก็อ่าอันนี้ก็เป็นคลิปใหม่ที่ผมเพิ่งเอาเข้ามานะครับ เป็นเหมือนคลิปต้นฉบับนะครับ สีก็มนๆนะครับ ท้องฟ้าก็อาจจะไม่สีแสงสีอลังการเท่าที่ควรนะครับ ซึ่งถ้าลองดูเนี่ย ส่วนใหญ่เลยเวลาเราถ่ายภาพที่เป็นวิวแบบเนี้ย สิ่งที่จะมีเลยก็คือมันจะมีภาพในสองโซนนะครับ ส่วนหนึ่งเลยก็คือจะเป็นพวกวิวด้านล่างนะครับ พวกใบไม้ใบหญ้าหรืออาจจะตึกบริเวณพวกนี้เนี่ย ก็จะเป็นส่วนที่อยู่ในส่วนมืดของภาพใช่ไหมครับ ส่วนบริเวณท้องฟ้าเนี่ยก็จะเป็นส่วนสว่างของภาพ เพราะฉะนั้นภาพเนี่ยมันเหมือนถูกแยกมาเป็นสองส่วนแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยอย่างแรกที่เราอาจจะเลือกได้เนี่ยก็คือว่าไปที่ Basic Correction นะครับ ตรง Lumetri Color Panel เนี้ยเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราอยากให้ contrast เนี่ยหรือความแตกต่างระหว่างสองส่วนเนี้ยมันมันเยอะแค่ไหนใช่ไหมสมมุติถ้าเราอยากได้ contrast เยอะเงี้ยแล้วก็มาดึงส่วน shadow ลงก็ได้ใช่ไหมให้บริเวณที่เป็นวิวเนี่ยมันมืดลงไป แล้วก็มาดึงส่วนที่เป็นไฮไลท์เนี่ยขึ้นไปอีกก็ได้ใช่ไหมมันก็จะยิ่งเกิดความแตกต่างระหว่างบริเวณท้องฟ้ากับบริเวณวิวข้างล่างล่างใช่ไหมหรือว่าถ้าเกิดต้องการรายละเอียดทั้งสองส่วนนะครับเราก็อาจจะดึง shadow ขึ้นนะครับให้บริเวณรายละเอียดตรงนี้มันเห็นชัดขึ้น แล้วบริเวณไฮไลท์เนี่ยก็ดึงลงมานะครับจะได้เห็นรายละเอียดของท้องฟ้าเนี่ยมากขึ้นนะครับส่วนในภาพนี้ผมอาจจะ shadow เนี่ยก็ไว้ประมาณเท่าเดิมก็ได้นะครับอาจจะมืดลงนิดนึงนะครับแต่บริเวณไฮไลท์เนี่ยผมอาจจะอยากให้เห็นรายละเอียดของท้องฟ้ามากขึ้นนิดนึงนะครับผมก็ดึงไฮไลท์ลงหน่อยนะครับแต่อันนี้เป็นส่วนที่ง่ายๆอยู่แล้วนะครับเรามาดูส่วนหลักๆที่จะทำวันนี้ดีกว่านะครับก็มาที่ Curve เลยนะครับซึ่งจริงๆมันก็ทำได้หลายแบบแหละนะครับแต่ว่าเครื่องมือที่จะใช้วันนี้อาจจะพยายามคิดว่าทำอันที่มันง่ายสุดแล้วก็ได้ผลมากสุดนะครับคือ ในเมื่อท้องฟ้าส่วนท้องฟ้าของเราเนี่ยมันอยู่ในส่วนสว่างอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะย้อมสีเข้าไปในส่วนสว่างใช่ไหมก็ง่ายๆเลยไม่ต้องทำอะไรมากแต่ทีนี้ถ้าเกิดผมลองใช้ Color Wheel ใน Premiere Pro เนี่ยมันไม่ค่อยอได้ผลดีเท่าไหร่นะครับสมมุติถ้าเราแบบเอ้ยอยากย้อมสีเข้าไปในส่วนที่เป็นไฮไลท์เนี่ยก็มาใช้ Color Wheel แล้วก็ไปที่ส่วนไฮไลท์แล้วก็ย้อมสีเข้าไปสิใช่ไหม ซึ่งสีที่ได้เนี่ยพูดจริงๆมัน เอ่อมันไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เหมือนมันจะมากระทบกับบริเวณส่วนที่เป็น shadow เนี่ย เยอะเกินไปหน่อยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าโอเคท้องฟ้าเนี่ยมันก็สีแดงหรือสีม่วงอย่างที่เราต้องการแหละ แต่ว่าบริเวณที่เป็นส่วนมืดเนี่ยมันก็ถูกกระทบไปด้วยเยอะพอสมควรเลยนะครับ เกินที่เราต้องการ เพราะนั้นอ่ะผมก็ double click reset ตรงนี้ใหม่ก่อนนะครับ แล้วสิ่งที่ผมจะใช้วันนี้คือตัว curve ซึ่งตัว curve เนี่ยมันจะสามารถปรับอะไรตามที่เราต้องการได้มากกว่านะครับ อย่างสมมติเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าใช้ color wheel แล้วก็เพิ่มสีตรงส่วนไฮไลท์เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าตกลงไอ้โปรแกรมเนี่ยมันถือว่าตรงไหนเป็นไฮไลท์บ้างใช่ไหมเมื่อกี้อย่างที่เห็นมันก็ไปกระทบแบบโอ้หลายหลายส่วนเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าการใช้ curve เนี่ยเราสามารถเจาะจงได้เลยว่าเราจะใส่สีที่เราต้องการเนี่ยเข้าไปตรงส่วนไหนบ้างใช่ไหมก็แน่นอนบริเวณท้องฟ้าเนี่ยมันน่าจะเป็นบริเวณที่สว่างอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นสมมติผมต้องการเพิ่มสีแดงเข้าไปในบริเวณท้องฟ้าเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอยู่อยู่ประมาณส่วนนี้ของของตัว curve ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็มาลากสีแดงขึ้นตรงประมาณนี้นะครับอ่าแต่แน่นอนตอนนี้จะสังเกตว่าตรงบริเวณด้านล่างเนี่ยตรงส่วนที่เป็นส่วนมืดเนี่ยมันก็ถูกกระทบไปด้วยใช่ไหมแต่แน่นอนเราไม่ต้องการอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราก็มาสร้างจุดอีกจุดหนึ่งแล้วก็มาลากส่วนที่เป็นส่วนมืดเนี่ยกลับลงไปนะครับให้มันนะครับอยู่บนเส้นเดิมเพราะฉะนั้นตรงส่วนตรงล่างเนี้ยนะครับมันก็จะไม่ถูกกระทบโดยสีแดงแต่บริเวณท้องฟ้าเนี่ยแน่นอนก็จะถูกสีแดงกระทบไปด้วยใช่ไหมครับซึ่ง ไอการใช้ curve เนี่ยเราจะสามารถ ปรับแบบเจาะจงได้มากกว่าแล้วก็ยืดหยุ่นมากกว่าตรงที่ว่าในภาพแต่ละภาพเนี่ยเราก็ไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าในภาพที่เราจะมาแต่งเนี่ยท้องฟ้ามันสว่างประมาณแค่ไหนใช่ไหมครับอย่างสมมุติในภาพภาพนี้ผมคิดว่าท้องฟ้าเนี่ยมันสว่างตั้งแต่ประมาณส่วนนี้ไปจนถึงส่วนนี้เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็มาสามารถมาเซตได้ว่าเราต้องการเพิ่มสีแดงเนี่ยเฉพาะส่วนนี้นะใช่ไหมส่วนบางภาพบางภาพเนี่ยท้องฟ้าเนี่ยอาจจะสว่างมากๆเลยมันอาจจะเป็นสีแดงแค่บริเวณส่วนตรงปลายสุดนี้เลยใช่ไหมครับเราก็สามารถมาปรับได้เหมือนกันนะครับให้มันเพิ่มสีแดงเข้าไปเฉพาะบริเวณตรงปลายสุดของภาพใช่ไหมครับอ่าก็เพิ่มเข้าไปเฉพาะบริเวณนี้เลยจะสังเกตว่าตอนนี้มันก็เพิ่มเข้าไปแค่ส่วนนี้ซึ่งเป็นส่วนที่สว่างที่สุดของท้องฟ้านะครับแต่แน่นอนในภาพภาพนี้ อ่ามันจะมีบริเวณท้องฟ้าที่ไม่สว่างมากด้วยใช่ไหมครับซึ่งเราก็ต้องการย้อมสีเข้าไปเหมือนกันเพราะนั้นผมก็จะมาปรับ curve ให้มันอ่าผม double click ก่อนนะครับอ่า reset ใหม่แล้วก็ปรับ curve ให้มันสว่างเอ่อเพิ่มสีแดงเข้าไปตั้งแต่บริเวณแถวๆนี้ยันไปจนถึงแถวๆนี้เลยแต่แน่นอนนะครับมันก็ไม่มีกฎตายตัวเพราะฉะนั้นจริงๆเมื่อกี้เราจะแต่งมาเมื่อกี้ก็ได้มันก็สวยไปอีกแบบเหมือนกันนะครับไอ้ที่เราย้อมสีแดงเข้าไปเฉพาะตรงที่สว่างสุดๆจริงๆแล้วเมฆตรงบริเวณนี้ก็เก็บไว้เป็นสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับก็ก็แล้วแต่เลยเราก็ปรับได้หมดด้วย curve ตัวนี้นะครับแต่ทีนี้แน่นอนเราอาจจะไม่ได้อยากต้องการสีแดงนะครับเราอาจจะต้องการอาจจะเป็นสีส้มๆหน่อยหรือว่าสีม่วงๆหน่อยก็ได้ใช่ไหมเพราะนั้นเราก็ต้องเพิ่มสีอื่นเข้าไปเพื่อผสมเข้าไปให้มันได้สีส้มหรือสีม่วงที่เราต้องการนะครับซึ่งถ้าเราต้องการสีส้มเนี่ยก็จะสังเกตว่าสีแดงมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับของ color wheel สีส้มเนี่ยมันอยู่ไปทางซ้ายหน่อยๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนให้จากสีแดงให้เป็นสีส้มนิดๆเนี่ยเราก็ต้องย้อมนะครับเพราะว่า choice ที่เรามีเนี่ยก็คือแดงเขียวกับน้ำเงินใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการให้เป็นสีส้มเนี่ยเราก็ต้องดึงมันไปทางซ้ายก็คือเราต้องเพิ่มสีเขียวเข้าไปสักนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นผมก็มาที่ curve สีเขียวนะครับแล้วก็อาจจะเพิ่มสีเขียวสักนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็เหมือนเดิมดึงส่วนอื่นเนี่ยให้สีเขียวมันอยู่เท่าเดิมใช่ไหมครับตอนนี้ก็สังเกตเห็นว่ามันก็ออกไปทางสีส้มๆแล้วนะครับหรือว่าเราไม่อาจจะไม่ต้องการสีส้มๆก็ได้ต้องการสีม่วงนะครับก็ double click reset เพราะฉะนั้นถ้าสีม่วงเนี่ยเราก็ต้องดึงจากสีแดงเนี่ยมาทางขวาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มสีฟ้าอ่าเราก็มาเพิ่มสีฟ้าสักนิดนึง นะครับอ่าพังฟ้าก็เป็นสีม่วงละ นะครับอ่าก็แล้วแต่เลยอยากได้สีอะไรนะครับสมมุติในกรณีนี้ผมอาจจะทำสีส้มเหมือนเดิมแล้วกันนะครับอ่าก็มาเพิ่มสีเขียวสักนิดนึง อันนี้อาจจะเยอะไปนิดนึง ลงมาอีกนิดนึง อ่าสักประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สมมุติเป็นการสาธิตเฉยๆนะครับก็ สมมุติว่าอ่ะประมาณนี้ถือว่าโอเคละ ทีนี้ อันนึงที่เราต้องไม่ลืมที่จะทำเนี่ยครับก็คือว่าไอ้ตัว curve ใน Premiere Pro เนี่ยมันนอกจากกระทบกับสีแล้วเนี่ยเวลาเราเพิ่มสีต่างๆเข้าไปเนี่ยมันก็ยังทำให้ภาพสว่างขึ้นด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าลองสังเกตดูดีๆเนี่ย รายละเอียดของท้องฟ้าเนี่ยมันก็หายไปประมาณหนึ่งใช่ไหมเพราะว่าจากตรงเนี้ยจะสังเกตเห็นแล้วมันมีแบบพวกเส้นขอบฟ้าต่างๆพอเราไปเพิ่มสีแดงกับสีเขียวเข้าไปเนี่ยมันก็หายไปประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าไอ้การเพิ่มสีแดงกับสีเขียวเข้าไปในเนี้ยมันก็ทำให้ภาพเนี่ยสว่างขึ้นด้วยนะครับใน Premiere Pro ไม่เหมือน DaVinci Resolve ที่สามารถแบบแยกได้อะไรอย่างนี้ระหว่างความสว่างกับสีล้วนๆนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือพอเราเพิ่มสีแดงสีเขียวปั๊บเนี่ยเราก็อาจจะต้องมาลดความสว่างลงสักนิดหนึ่งนะเพื่อชดเชยให้มันกลับมาเท่าเดิมก็มากดที่ตรงสีขาวตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ดึงกราฟตรงกันข้ามกันลงไปนะครับ อ่าก็แน่นอนเราเพิ่มสีแดงกับสีเขียวเฉพาะบริเวณที่สว่างใช่ไหมเพราะนั้นเราก็อาจจะมาลดความสว่างเนี่ยเฉพาะบริเวณที่ อยู่ตรงประมาณโซนนี้ของกราฟนะครับก็เหมือนเดิมดึงกราฟสีขาวกลับไปประมาณนี้ทีนี้พอย้อมสีตามที่ต้องการเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กลับไปจูนตัวไฮไลท์กับ shadow เราเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้นะครับอย่างสมมุติเราต้องการเพิ่มรายละเอียด ขึ้นไปอีกแบบว่านี่มันไม่ค่อยพอใจก็มาปรับไฮไลท์เนี่ยลงไปหน่อยหนึ่งนะครับหรือจะเพิ่มให้มันสว่างขึ้นก็ได้จะได้แบบว่าจะจ้าเลยนะครับก็แล้วแต่อันนี้ผมก็เอาไว้สักประมาณนี้ละกัน Shadow ก็อาจจะลดลงไปนิดนึงนะครับให้เกิดความแตกต่างระหว่างบริเวณสว่างกับมืดมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็นี่เลยครับก็ง่ายๆเลยนะครับการใช้เครื่องมือ Curves เนี่ย กับ Basic Correction แค่แบบง่ายๆเร็วๆก็สามารถนะครับปรับไอ้ วิวที่เราไปถ่ายมาที่อาจจะไม่ได้แสงที่ต้องการอะไรเนี่ยก็อาจจะย้อมให้มันน่าสนใจขึ้นนะครับส่วนถ้าเกิด สีเนี่ยมันยังไม่สดเท่าที่ต้องการเนี่ยอย่างบางคนอาจจะชอบสีสดมากๆเลยนะครับก็กลับไปที่ Curve อีกรอบนึงก็ได้นะครับสังเกตว่าข้างล่างเนี่ยมันจะมีตัว Hue Saturation Curve ตัวนี้อยู่ใช่ไหมเพราะนั้นเราก็สามารถมาเพิ่มความสดเฉพาะสี ซึ่งสมมุติเราย้อมสีส้มลงไปในท้องฟ้าอย่างเงี้ยเราก็มากดตรงอันนึงตรงสีส้มใช่ไหมครับแล้วก็อีก สอง จุด สอง ฝั่งนี้ แล้วเราก็มาเพิ่มความสดเนี่ยเฉพาะบริเวณสีส้มก็ได้เหมือนกันนะครับจะสังเกตว่าเราก็มาลดความสดก็ได้ หรือว่าจะเพิ่มความสดเฉพาะสีส้มก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลย สมมุติถ้าเราย้อมสีม่วงลงไปเงี้ย เราก็ต้องมาสร้างจุดตรงสีม่วงนะครับ แล้วก็เพิ่มความสดเฉพาะสีม่วง แต่แน่นอนในในภาพภาพนี้ผมไม่ได้ย้อมสีม่วงลงไป เพราะนั้นก็ต้องมาเพิ่มความสดเนี่ยบริเวณสีส้มนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการเกรดวิดีโอภาพวิวแบบง่ายๆ แล้วก็เร็วๆ โดยใช้แค่ curve แล้วก็ basic correction นิดหน่อยนะครับ ก็หวังหวังว่าอาจจะพอมีประโยชน์ได้บ้างนะครับสำหรับใครที่ ได้มี footage สไตล์คล้ายๆนี้บ่อยๆนะครับ ก็สามารถแต่งได้ง่ายๆเลย บางทีเราไปแล้วแบบวันนี้ทำไมอุตส่าห์ไปตอนเย็นๆ แต่ว่าไม่ได้แสงพระอาทิตย์ตกดินแบบต้องการอะไรเงี้ย เราก็อาจจะมานะครับมาปรับเอาเองนิดหน่อยใน Premiere Pro CC แบบเร็วๆนะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็หวังว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ